ไม่มีใครดูแลถูกน้ำไม่ได้ต่างๆนี่สารพัดกลัวนะฮะอันนี้เป็นความผิดปกติที่ไม่ ที่ที่ไม่แปลกนะฮะทุกคนกลัวหมดนะฮะ แต่โดยวิธีการรักษาแบบนี้นะฮะจะเห็นว่า คุณหมอวิชัยนี่ก็เป็นเจ้าตำรับนะฮะ แต่ความจริงวิธีการนี้ก็มีการรักษาในต่างประเทศก็มีนะฮะ โดยการ โดยการใช้โดยการวิธีเจาะนะฮะ แต่เครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่เหมือนของเรา ของเรานี่ใช้เครื่องมือทำฟันที่หมอฟันพวกขูดหินปูนทั้งหลาย มันเป็นเป็นเหล็กที่แข็งมาก หมอฟันนี่มือแข็งแรงมากนะฮะ พอขูดพักเลยมันหัก นะฮะ เราก็เอาส่วนที่หักนั่นแหละมาดัดแปลงมาเป็นเครื่องมือ ในการทำ เห็นว่าเราสามารถจะทำเองได้เครื่องมืออันนี้ แล้วเราก็จะมาทำให้ปลายมันแหลมนิดนึง แล้วเจาะเข้าไปก็ไปไปตัดเอาส่วนของพังผืดที่มันรัดอยู่มันก็หายนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่อยากจะให้เล่าให้พวกเราฟัง แล้วพวกเราที่เป็นนะฮะ ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนเนี่ย ไม่ใช่เป็นนิ้วเดียวหรอก อย่างน้อยก็สองสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้ว มันมีโอกาสจะเป็นทุกนิ้วนะฮะ ที่มันมีความผิดปกติเนื่องจากมีความผิดผิดปกติของเนื้อเยื่อนะฮะ ไม่ใช่มันลามกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษใครอย่าไปโทษว่า คุณย่าคุณยายไปเลี้ยงเลี้ยงหลานพอเป็นแล้วก็บอกว่า
ทุกบ้านจะเจอนิ้วล็อกหรืออย่างมากก็อย่างน้อยก็บ้านเว้นบ้าน มันมีการเวลาที่แตกต่างกันเมื่อท่านอายุเข้าสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยและท่านเป็นผู้หญิง ท่านมีความเสี่ยงแล้ว ถ้าจะให้ลดความเสี่ยงมันเป็นสิ่งโรคนิ้วล็อกเป็นโรคที่ป้องกันได้นะครับเพราะมันมีสาเหตุที่แน่นอนสาเหตุที่เกิดจากการใช้งานที่รุนแรงของมือในท่าหิ้วในท่ากำในท่าบีบกระแทก อยู่ในแค่นี้แหละ คุณดีดอะไรมันไม่เบ็ดแต่พวกที่กำกำขุดดิน กำหิ้วถุงกำตะหลิวกำไม้กวาดกำบิดเสื้อผ้ากำทั้งนั้นเป็นโรคของคนมีกรรม นั้นผู้หญิง ผู้หญิงทำไมถึงเป็นผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงใช้มือฟุ่มเฟือยกว่าผู้ชาย ตั้งแต่ไปจ่ายตลาดที่อยู่หนักทั้งวัน บิดผ้าสับโคกตัดต้นไม้ว่างก็ตัดต้นไม้นะเย็บปักถักร้อยถักโครเชต์ต้องใช้มือทั้งนั้นอะไรกิจกรรมที่มีความรุนแรงอันที่หนึ่งแล้วก็มีความถี่เป็นเรื่องที่สองสองตัวนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเป็นนิ้วล็อก แล้วท่านทำกิจกรรมใดที่จะเป็นนิ้วไหนมันมีความสัมพันธ์โดยตรงท่านเป็นครูบาอาจารย์เป็นด็อกเตอร์ท่านเป็นนิ้วโป้งขวาก่อนเลยนะฮะถ้าท่านไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดท่านเป็นนิ้วกลางทั้งสองข้างท่านนิ้วสองข้างแต่นิ้วกลางข้างขวามากกว่าเพราะคนเราส่วนใหญ่ถนัดขวา ช่างทั้งหลายนิ้วกลางมือขวาคนตีกอล์ฟนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมือซ้ายมันเป๊ะๆของมันเลย คุณแม่บ้านบิดผ้าทั้งวันเจอผ้าไม่ได้จะต้องบิดผ้าคีริ้วเอ่ยซักผ้าเอ่ยนิ้วชี้สองข้างมาแน่นะ แต่หมอนวดกดจุดเนี่ยนิ้วโป้งสองข้างมาแน่นะฮะเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงเพราะนั้น อย่ารุนแรงกับมือ ท่านคนที่เป็นเนี่ยคือท่านเป็นคนที่แข็งแรงเกินไป ใช้มือรุนแรงแล้วนึกว่าตัวเองแข็งแรงก็หิ้วช้อปปิ้งจ่ายตลาดนะท่านไปแมคโครรถเข็นขึ้นรถเลยไม่เป็นนิ้วล็อกแต่ท่านไปโลตัสนี่ได้ถุงพลาสติกมาเต็มเลยนั่นแหละหิ้วนะนิ้วล็อกดังนั้นพยายามให้มันถึงรถเลยนะเปลี่ยนพฤติกรรม และหิ้วหิ้วให้ถูกวิธีนะครับ มูลนิธิโรคข้อเรามีนโยบายเรื่องของการป้องกันมากกว่าการรักษาเพราะฉะนั้นพยายามป้องกันหิ้วให้อยู่ในฝ่ามือจะหิ้วกี่ถุงก็ไม่เป็นไรรวมๆอยู่ในถุงใหญ่และหิ้วอยู่ในฝ่ามือแล้วก็ขณะนี้รณรงค์เรื่องไม่ใช้ถุงพลาสติกผมยินดีด้วยเลยว่าถ้าใช้ถ้าเรามีถุงผ้าเนี่ยเอาใส่ถุงผ้ามันใบใหญ่หน่อยจะสะพายก็ได้มันรับน้ำหนักได้เยอะ นะฮะจะถ้าหิ้วเอาผ้าขนหนูห่อห่อด้ามไว้แล้วก็ห่อให้หิ้วอยู่ในฝ่ามืออย่าหิ้วด้วยนิ้วนิ้วนะฮะนิ้วจะปลอดภัยนะครับ นะฮะใช้เครื่องทุ่นแรง ตัดกรรไกรตัดกิ่งไม้ใส่ถุงมือและอย่าทำทีละเยอะๆนานๆอย่าไปฝืนตัดต้นไม้โค่นต้นมะม่วงเอาหลังจากเอาลูกมันเสร็จแล้วก็จะพยายามจะตัดกิ่งมันฝืนอยู่อีกอาทิตย์เดียวมันบวมเป่งมาเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะหดรัดกลับมาเป็นนิ้วล็อก นะครับเพราะนั้นให้ให้ระวังเรื่องของการใช้มือให้ถูกสุขลักษณะนะครับอ่านี่เป็นสิ่งที่อย่างน้อยท่านที่เป็นแล้วก็จะได้ป้องกันนิ้วต่อไปและท่านที่ยังไม่เป็นก็จะได้ป้องกันไม่ให้เป็นนะครับในที่นี้มีมีอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ธรรมศาสตร์นะอยู่ไหนนะเป็นมาแล้วห้านิ้วเชิญอาจารย์มานี่หน่อยสิครับ สวัสดีครับ เนี่ยอาจารย์อาจารย์เป็นนิ้วอาจารย์เป็นนิ้ววันนี้อาจารย์เป็นนิ้วอาจารย์กำกำมือให้ดูสิครับกำมือสองข้างนิ้วนางอาจารย์ไม่ไม่ไม่ให้ความร่วมมือเลยไม่ยอมกำนะฮะกำก็ไม่ลงอันนี้อาจารย์เป็นระยะที่สี่แล้วนะอย่างที่อาจารย์อาจารย์พงศักดิ์ได้ได้ได้เรียนให้ท่าน ทุกท่านได้ชมว่า นิ้วนางเนี่ยตอนนี้นิ้วกำไม่ลงก็เป็นนิ้วระยะที่สี่แล้วนิ้วอื่นถ้าทำไปห้าสี่นิ้วนะมีอะไรนิ้วไหนบ้างครับอาจารย์ ฮะนิ้วไหนบ้างอาจารย์
นิ้วโป้งสองข้างค่ะ แล้วก็นิ้วกลางสองข้างค่ะ
นะแล้วก็มีน้องสาวอาจารย์หรือพี่สาวใช่ไหมที่ที่น้องก็หลายนิ้วเหมือนกันนะฮะก็รักษาด้วยวิธีการเจาะเท่านั้นแหละผมว่าปัจจุบันนี้ผมได้เจาะให้การรักษาไปแล้วหนึ่งหมื่นหกร้อยกว่ารายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเทคนิคเนี่ยมันนิ่งละนะฮะมันมันบอกได้ว่านิ้วไหนสาเหตุมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันสามารถจับได้หมดละเพียงแต่ว่าขอความร่วมมือว่า หลังจากทำแล้วนะฮะ ถ้าผ้าพลาสเตอร์ที่ปิดแผลไว้เนี่ยมันมีรูนิดเดียวก็จริงแต่ผิวหนังของฝ่ามือมันเป็นหนังด้านมันก็เป็นเล็บที่ตายอ่ะนะมันเป็นหนังด้านมันไม่เหมือนผิวด้านนอกเรามันลื่นๆมันจะปิดทันทีเลยไอ้นี่มันจะมีรูอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ระวังเราเอามือไปจุ่มน้ำน้ำมันพาเชื้อโรคซึมเข้าไปตามร่องนิ้วตามตามร่องของผิวอะนะมันก็เป็นเรื่องของติดเชื้อได้ และติดเชื้อจากรูเล็กๆเนี่ยมันซ้อเข้าไปเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ๆไม่ใช่เรื่องเล็กๆเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านปิดแผลให้แน่นหนาเลี่ยงการถูกน้ำหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วครบหนึ่งสัปดาห์วันนี้วันพุธวันพฤหัสหน้าปกติผมจะมีคลินิกนิ้วล็อกที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์วันพฤหัสถ้าถ้าใครไปติดตามเรื่องแผลถ้าไปผ่ากับอาจารย์พงศักดิ์จะไปหาอาจารย์พงศักดิ์ที่ศรีวิชัยสามวันพฤหัสถ้าใครที่หมอเป็นคนทำให้นะเป็นคนรักษาให้ก็มาเจอที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์แปดโมงแปดโมงครึ่งนะฮะ ก็โครงการของนิ้วล็อกของอาจารย์พงศักดิ์ของมูลนิธิโรคข้อเราก็ทำมาหลายครั้งแล้วนะครับนั้นก็เวลามาดูแผลก็มาทีละเยอะๆแต่ก็มั่นใจว่าทุกคนหายนะฮะไม่งั้นโครงการเราไม่มีมาต่อเนื่องมาอ่าเรียกว่าเกือบทั่วประเทศแล้วนะครับขอให้ความมั่นใจนะฮะแล้วก็ ถนอมมืออย่าให้ถูกน้ำปิดพลาสเตอร์ไว้ใครเผลอจริงๆก็ เช็ดแอลกอฮอล์แล้วปิดพลาสเตอร์ปิดแผลไว้อย่าอย่าแอบไปดูแผลเห็นว่าแผลมันเดียวไม่มีอะไรพวกนี้เป็นความเสี่ยงนะครับห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะว่าการออกหน่วยเนี่ยหมอทำทีละเยอะๆเพราะฉะนั้นหมอระวังทุกอย่างในนี้หมดแต่ว่าพวกเราต้องระวังในส่วนที่เรากลับไปบ้านแล้วนะฮะไม่งั้นกระบวนการมันจะไม่สมบูรณ์นะครับทุกทุกท่านโปรดทราบนะครับโปรด
อาจารย์บอกวันทำวอวันตำรวจเนี่ยพลตรี
นั่นเหมือนกันเหรอฮะเป็นเหมือนกันไหมเป็นตรงไหน นิ้วนี้
นะครับเต็ม
แล้วลองกำที่กำ
เต็มที่เลย
เอาลองลองเต็มที่นี่ไม่ต้องเต็มไหวไหมลองเป็นป่ะ ไหนเป็นตรงไหน นี่ตรงนี้นิ้วชี้เอาลองทำเต็มที่ดิ อ่า อ่า อ่าเอาใหม่ใหม่ แล้วก็แบนแบนธรรมดา ติดติดไม่ติด
ขวามา ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
เป็นป่ะ ไม่เป็นนะ
ตีกอล์ฟกันนะ
นี่คนไหนที่ติดบ้าง
ใครใครเป็นบ้างเอาใหม่เอาใหม่เอาให้ให้ เอาใหม่อ่ะ เจ็บไหมเจ็บเลย เอาใหม่ อ่าเอาใหม่ เจ็บไหม เอามาคราวนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นิ้วนิ้วโป้งก็งอไม่ได้
ดีขึ้น โดยการเผยแพร่ความรู้ให้คำแนะนำและปรึกษาเกี่ยวกับโรคข้อและกระดูก เนื่องจาก โรคข้อและกระดูกนั้น พบได้บ่อยมาก และขณะเดียวกันแพทย์ ที่ให้การรักษาทางโรคข้อและกระดูก จะมีสามสาขาด้วยกัน คือสาขาโรคกระดูกและข้อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Orthopedic Surgeon อย่างที่ผมเป็นอยู่ ขณะนี้ทั่วประเทศมีประมาณพันกว่าคน นะครับ แพทย์อีกสาขาหนึ่งก็คือแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู คล้ายๆเป็นหมอกายภาพบำบัดนะฮะ ก็มีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนทั่วประเทศ และแพทย์อีกสาขาหนึ่งคือแพทย์โรคข้อที่รักษาทางยา ซึ่งมีอยู่จำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยคน แต่ทั้งสามสาขานี้จะมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หรือ สี่ร้อย คน ทั่วประเทศนะฮะ ขณะที่พลเมืองของเรามีประมาณ หกสิบห้า ล้านคน จะเห็นว่าปริมาณของหมอ กับผู้ป่วยที่เป็นเนี่ยไม่ได้สัดส่วนกันเลยนะครับ ปัญหาก็คือว่า โอกาสที่จะเข้าถึงหมอเนี่ยน้อยมาก อาจจะเจอหนึ่งนาทีสองนาทีต่อละคนนะครับ ไม่รับการแนะนำ เพราะฉะนั้น ทางมูลที่โรคข้อก็ถือโอกาสอันนี้ที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างหมอ กับคนไข้ ในการให้ความรู้ ซึ่งความรู้ที่จะให้กับทาง ที่ทางมูลที่ให้นั้นอาจจะในลักษณะของการบรรยายในเรื่องของเว็บไซต์ ในเรื่องของการ ให้ความรู้ทางสื่ออะไรต่างๆที่ให้มาตลอดนะครับ แต่โรคข้อนั้นส่วนใหญ่จะเป็นโรคเรื้อรัง และพฤติกรรมของคนนั้นเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้โรคข้อนั้นกำเริบมากขึ้น เนื่องจากโรคข้อนั้นเป็นโรคที่เรื้อรังและเป็นอุปสรรคในการทำงาน เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มูลนิธิโรคข้อจึงร่วมมือกับคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โรงพยาบาลศรีวิชัยสามอ้อมน้อย และสมาคมนักประดิษฐ์แห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมรักษาโรคนิ้วล็อกรักษาโรคนิ้วล็อกเฉลิมพระเกียรติ
สมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านในครั้งนี้แล้วก็คงรวบรวมผลงานของพระองค์ท่านในวาระครบ นะครับแต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยที่เป็นโรคนิ้วล็อกเนี่ย มีมากครับ มีมากในประเทศไทยก็พบเยอะ นะแต่บังเอิญโชคดีท่านทั้งหลายที่มาทำวันนี้ในวาระพิเศษ เพื่อถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะการทำของท่านวันนี้เพียงห้าสิบสี่รายนี่ ใช้เวลาไม่นาน นะอาจารย์พงศักดิ์ อาจารย์อาจารย์พงศักดิ์บอกว่าใช้เวลาคนละประมาณหนึ่งนาที นะ ประมาณนั้นหนึ่งหรือสองนาทีเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นนี่หลังจากที่ท่านทำแล้วเนี่ยแล้วไม่ต้องผ่าตัดด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นการรักษาโรคแบบใหม่ แล้วก็ท่านก็อยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญ ทั้งโรคข้อ นะโรคข้อของโรคข้อโรคกระดูกประเทศไทย ผมเรียนท่านเรียนท่านผู้มีเกียรติครับอาจารย์พงศักดิ์เนี่ยคืออาจารย์สอนผม นะบังเอิญท่านตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้ว นะแต่ท่านก็ยังทำงานรับใช้ประเทศชาติพร้อมๆกับอีกหลายท่านอย่างอาจารย์หม่อมหม่อม หม่อมราชวงศ์ถวัลย์ประภากรนั้นเนี่ย ท่านทำมาตลอดชีวิต ท่านก็ยังทำต่อ นะแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยตลอด จริงๆแล้วต้องขอบคุณ ท่านทั้งหลายที่ที่ดำเนินการในส่วนนี้ เพราะว่าผลงานอย่างนี้ เทคโนโลยีอย่างนี้ วิธีการรักษาแบบใหม่ๆอย่างนี้ ต้องการที่จะให้เผยแพร่ไปสู่ภูมิภาคด้วย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์พงศักดิ์กับทีมงานคณะกรรมการของอาจารย์ได้ มีโอกาสที่จะไป ภูมิภาคผมก็จะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเพื่อที่จะไปสอนลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ นะฮะ ครับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทาง มูลนิธินะฮะมูลนิธิโรคข้อแห่งประเทศไทยขอบคุณทางคณบดีท่านคณบดีดร.พลนะฮะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย คณะบดีได้ร่วมกันในการที่จะจัดเทิดพระเกียรติครั้งนี้ด้วยผมในนามของกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอขอบพระคุณขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีสุขภาพดีช่วยแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เป็นปัญหาสุขภาพขออนุญาตอีกนิดเดียวว่าบังเอิญว่าว่าวันนี้ท่านอาจารย์หมอพงศักดิ์ ทำทำงานเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ในวาระขององค์การอนามัยโลกด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมขอถือโอกาสนี้ เปิดงาน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพโดยในเรื่องของการรักษาโรคนิ้วล็อกและบัดนี้ครับขอบคุณครับ
เขาก็ต้องพิจารณาเรียนสุดท้าย เอาวิชัยวิชัยแสดงหน่อยวิชัย อาจารย์วิชัย
อ่า เอาออก
ใช่ใช่ เราลองกำหน่อยที่ให้ก็ดูเราเอานี่
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ยอมไงฮะเขาพยายามที่จะเหยียดตลอด
เจ็บแล้ว
พองอมันเจ็บนะฮะเนี่ยพอเหยียดเนี่ยปวดมากเพราะฉะนั้นเขาจะบางคนก็งออย่างเงี้ยตลอด
รถเจ็บ ไปตีกอล์ฟเป็นหลายครั้ง นิ้วกลางนิ้วกลางมือซ้ายเกิดจากตีกอล์ฟ
งอกอใช่ไหม
กลางนางก้อยไม้ไม้กอล์ฟมันตีปะทะกระแทกเพราะนั้นเป็นมือเฉพาะของคนตีกอล์ฟ
อ๋อ
เสียเวลาไม่มีอันใหญ่
เดี๋ยวหาว่าผมทำโดยพลการ
อย่าลงมาเลิกศิลป์กัน
ใช่
ใครอยากเรียนมาจะสอนให้
อ่านี่นะเหมือนไอ้อะไรสมัยก่อนไอ้ทำทำหมันไงแบบหมันแกะ
อ่าใช่ เขาทำหมันผู้ชายตามงานวัดนะฮะเขาทำบางทีทำห้า
สมัยก่อนเราออกต่างจังหวัดทำไปทำหมันผมก็ทำ
เอาผ้าสะอาดมาปิดไว้หน่อย
ลายสิบลาย แต่ของเราเราทำวันนึงเป็นร้อย
พอเลย
แล้วก็
นั้นอธิบายไปด้วยนะจะได้น้องๆนักข่าวจะได้
เดี๋ยวเอาผ้ามาปิด ปิดไว้ เดี๋ยวผมไปเสร็จนี้ก่อน
จะชาใช่ไหม
จะไม่ออกมันจะมีตัวปอกขวางอยู่ ไม่ฉีดยาชาเจ็บนิดนะ
นิดเดียวนะฉีดยาชานิดเดียวสบายมากเล็ก
เดี๋ยวนะ แค่นี้เจ็บเจ็บน้อยกว่าฉีดยา
มดกัดมดกัด ติดแข็งมากเลยนะเนี่ย
ที่เป็นมานานเท่าไหร่แล้ว
มาปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วนะ
เคยไปหาหมอแล้วหมอให้ยามาทานอย่างเดียว
เอ็ healing
อักเสบได้
อ่าทำให้ ทำให้
ปวด
early movement ได้
ทำให้อาการปวดลดน้อยลงบางครั้ง
ทำให้ต้องการ
ลงไปที่เดียวกันเลยใช่ไหม
เข้าไปในครั้งแรกอยู่ข้างนอกครั้งที่สองอยู่ในชีส
แคปแคปซูลเลย
อันนี้ให้ยาชาออกฤทธิ์สักนิดหนึ่งจะได้ไม่ทรมาน ได้ทำไปยิ้มไปได้เนาะ
อ่าบอก
อ่าครับ
อ่า
ครับกำเต็มที่ครับ
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องมอง
กำแบครับแบครับนะไม่ออกนะนะเนี่ยคำหาตำแหน่งนะวันนี้กรอบยาวยาว
เอ้ย ย้ายได้ผมจะได้ดูนี่เขาทำ
ยาวพอสมควรนะต้องง้างกรอบนะ อันนี้ผมเคลียร์เคลียร์ต้นทางนิดนึงเจ็บไหม เจ็บไหมครับรู้สึกไหม รู้สึกไหมรู้สึกนิด นิดนึงนะ
นิดนึงนะ
อันนี้ผมเคลียร์ต้นทางนิดนึง เพราะไม่งั้นนิ้วกลางมันจะไปกระจุกอยู่ข้างบน ตามเต็มที่ครับ ยังยังล็อกอยู่นะครับแล้วต่อไปจะตัดของจริง โอเคนะ เดี๋ยวไป นี่ผมผ่านไปแค่ผิวหนังทุกอย่างผมกาดไว้ไม่ให้ลึกให้มันก็ผ่านแค่ผิวหนังแล้วผ่านผ่าน
อ่าอ่า
ผ่านลงไปแล้วผมคำหาเจอเจอเข็มขัดที่มันเป็นตังแล้วครับ
อ่า
ผมก็ค่อย
อ่าอ่า
ค่อยตัด ผมตัดไปด้านข้าง
ล็อกแคปซูลแล้วล็อกมันออก
ครับผมตัดตัดเสยขึ้นมันจะได้ไม่ได้โดนเส้นเอ็นข้างล่าง คือจำกัดความลึกอยู่ เนี่ยโอเคตัดละนะตัดละได้ยินเสียงเหนียวมากเป็นคนที่แข็งแรงมากถ้ากำแบใหม่สิครับกำแบเข้าออกครับ
อ่า
ทำทำให้ล็อกสิครับทำเต็มที่เลยครับไม่มีครับ
อ่าอ่า
แบครับ แค่นี้ครับ
ดีไหมดีไหม
ที่เหลือที่เหลือก็คือตรวจให้เกลี้ยง
ดีไหม นี่นี่อะไรรู้ไหมนี่โฮอินวันเลยเนี่ย
ข้างล่างยังมีอีกเยอะเลยฮะ
อืม
มันต้อง
อาจารย์อ่า recurrent
ต้องเคลียร์ไปเกลี้ยง ไม่มีฮะ
ไม่มี
มีแต่ว่าถ้าช่วงสามเดือนแรกถ้าไปตีมันแรงๆไปตีกรอบมันอักเสบบวมได้
หายหาย
อ่าอาจจะเป็นได้นะ
<laughs> บวมได้แต่ไม่ล็อกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งอาจารย์ อันนี้ผมตัวตัดตรง
โอ้โชคดีนะมีโอกาสจะเป็น
หกร้อยกว่าลาย
โอ้โห ดีมาก
มากที่สุดในโลกนะ
อ่าถ้าเป็นคนที่หลุดเสร็จก็ดี
หกร้อยเศษเศษนะ เรียบร้อยแล้ว
เขาก็ทำกันเหมือนกัน
อ่าเลือด
อันนี้ผมผมทำดู
มันมันจะต้องอาศัยการ เหมือนกับเรามองแล้วรู้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน
แต่ทีนี้ผมมีตัวทู่
ว่ามีแต่ทู่
ตัวทู่ไว้เป็น checker
ใช่
มัน
ให้
เช็ค
เป็นการทำโดยวิธีไลน์
มั่นใจว่าหมดเกลี้ยงวันนั้นผมไม่เจอ recurrence ทำแบเข้าออก
เอาใหม่ดิ
ถ้ามันมีความชำนาญ
เห็นไหม
ทำแบอย่าตรงครับอย่าตรงครับ
นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่คือดรามาติกเลยเนี่ยเนี่ย
อย่าตรงครับ อย่าตรงครับ
อัศจรรย์เลยอ่ะ
ครับหายแล้วครับดูแล้วไม่ไม่มี
นะนี่อัศจรรย์เลยเห็นไหม
เหรอ
retraction เลยนะโอเคครับแค่นี้
เออ อัศจรรย์เลยเรียบร้อยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะเจ็บเรียบร้อยนะ อ่าอ่า
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บแล้วไม่มีเลือดเพราะว่าผมปิดผมปิดวาล์วไว้ฮะปิดวาล์วไว้
อ่า ไม่ไม่มีละ ไม่มีเลือดแล้ว อ่า อ่าอ่า
การติดแล้วล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวทำเลยก็เร็วก็เลยทำการทำผ่าตัด
โอเค
เนี่ย
ตรงนี้เราสามารถจะจะความมาทางนี้ได้
ครับไม่เปิดแผลครับ
ไม่ยากเพราะเราเรา
ห้ามห้ามเด็ดขาดนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
นั่งกำมือจ้ะ กำสุดเลย กำแบเข้าออก